สวัสดีค่ะ พี่เมย์เมธินีแฮนด์เมดค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อไอริชโครเชต์รหัส MI009 EP นี้เป็น EP 5 เราจะมาถักตะข่ายหกเหลี่ยมต่อนะคะ ตอนนี้พี่เมย์ถักเสร็จแล้วด้านหลัง อันนี้เป็นด้านหน้า เหลืออยู่บริเวณด้านนี้ค่ะ ด้านขวามือ ไหมที่ใช้ถักนะคะ ตรงนี้จะเป็น Summer Soft เส้นขนาดเบอร์ 16 เข็มโครเชต์ที่ใช้จะเป็นทิวลิปเบอร์ 7 0.95 มิล แล้วก็เข็มหมุด เรามาถักต่อค่ะ ตอนที่เราถักนะ เราจะเริ่มจากตรงไหนก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวมันก็จะกลับไปชนกัน มีคนถามว่าถักไอริชโครเชต์ไม่เคยถักมาก่อนเลย จะเริ่มต้นจากตรงไหนก่อนดีนะ เริ่มต้นที่แนะนำนะคะ ให้ดูข้อมูลให้ครบถ้วน ดูภาพนิ่ง อ่านที่แนะนำนะคะ สร้างแบบ สร้างแม่แบบเสื้อขึ้นมา แม่แบบเสื้อก็คือตัวแผ่นโฟมตัวเนี้ย ขึ้นมาว่าเราต้องการทรงเสื้อแบบไหน อันนี้ต้องสร้างก่อนนะคะ ไม่ใช่ว่าถักดอกไปก่อนแล้วเราไปสร้างแบบทีหลัง สร้างแบบเสื้อขึ้นมาก่อน เราจะได้รู้ว่าดอกเราจะต้องถักมากน้อยแค่ไหน ทีนี้ถ้าเราไม่ได้สร้างแบบแล้วถักโมทีฟไป เราก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องถักปริมาณเท่าไหร่ และจะต้องวางแบบไหนนะคะ เพราะฉะนั้นสร้างแม่แบบตัวนี้ขึ้นมา สร้างแม่แบบเสร็จแล้ว เราก็ไปดูว่าลายที่เราอยากได้ที่เราชอบเป็นลายแบบไหน สีโทนสีที่เราจะใช้ในการถักจะเป็นสีอะไร ถ้าไม่เคยถักมาก่อนเลยนะคะ แนะนำให้ลองถักสีเดียวก่อนค่ะ หรือถ้าจะผสมสีก็เอาสีที่มันเข้ากันอะเรื่องสีนะคะ อันนี้แล้วแต่เราชอบเนาะ แล้วแต่ไอเดียแต่ละคน แต่ถ้าเราลองถักสีเดียวก็จะง่าย ทีนี้โมทีฟเวลาถัก ถักดอกใหญ่หรือดอกเล็กดี ถักดอกใหญ่ก่อน ถักดอกใหญ่ก่อนแล้ววางลงไปบนแม่แบบ ใบไม้แล้วก็ดอกเล็กๆเราจะถักทีหลังเพื่อเอาไว้โยงเล่าเรื่อง นะคะไอริชโครเชต์นะคะความแตกต่างของชิ้นงานก็คือการเล่าเรื่องบนตัวเสื้อว่าเราจะใช้ตัวไหนเป็นตัวเล่า ของพี่เมย์ส่วนมากจะเอาดอกไม้ดอกใหญ่ๆเป็นตัวนำ พอเรานำเสร็จแล้ว ถ้ามีใบไม้ มีดอกเล็กๆเราก็เอามาเสริม ตัวงอนะคะเสื้อตัวนี้ที่ถักอยู่ ดอกไม้ดอกใหญ่กับตัวงอเป็นตัวเล่าเรื่อง ถึงโมทีฟจะเป็นลายเดียวกันนะคะเวลาเราวางออกมานะคะบางทีมันก็ได้เสื้อออกมาไม่เหมือนกันการถักไอริชโครเชต์มันจะไม่ใช่การวางดอกเหมือนกับตอนที่เราถักดอกสี่เหลี่ยมดอกหกเหลี่ยมอย่างเงี้ยอันนั้นคือต้องวางเป๊ะ นะคะอันนี้เราสามารถดัดแปลงได้การที่จะวางแล้วก็ให้ลายมันลงตัวหรือไม่ลงตัวอันนี้แล้วแต่เรา อย่างของพี่เมย์จะวางตัวใหญ่ก่อนนะคะพอตัวใหญ่เสร็จแล้วเนี่ยไอ้ตัวเล็กพวกนี้เอามาเสริม พอเราถักไอริชโครเชต์นะมันก็จะเหมือนกับเราเขียนหนังสือมันจะเป็นลายเส้นของตัวเราเอง ว่าอันนี้เป็นฝีมือเรา เป็นงานศิลป์นะคะ เวลาทำก็ไม่ยากนะคะเราแค่ปรับ เวลาถักตะข่าย เราก็ปรับวิธีการจับไหมวิธีการจับเข็ม วิธีการถักโซ่คว่ำมือถัก single crochet แบบคว่ำมือ เพราะว่าทุกอย่างมันจะถูกยึดอยู่กับตัวแม่แบบ คลิปนี้น่าจะเป็น EP รองสุดท้ายแล้วค่ะ EP ต่อไปก็เอาเสื้อตัวนี้ขึ้นหุ่นให้ชมได้ละ เวลาเรารีดนะคะให้เรารีดด้านในนะ ที่พี่เมย์ถักนะคะมันไม่ได้ถักโดยที่เป็นชิ้นหน้ากับชิ้นหลังนะของพี่เมย์สร้างแม่แบบขึ้นมาเนี่ยพอเราถอดแม่แบบออกมามันจะได้เป็นตัวเสื้อเลย แล้วก็เวลาเรารีดเราจะรีดด้านใน ไหมที่เราใช้เดินเส้นอยู่เนี่ยเป็น summer นะคะเพราะฉะนั้นเวลารีดมันจะอยู่ตัว รีดเพื่อให้ตารางหกเหลี่ยมตัวนี้มันอยู่ตัวแล้วส่วนไหนที่ถักเสร็จแล้ว ถอดหมุดได้เลย เราจะเหลือตรงเนี้ยตรงที่ยังเป็นเข็มหมุดอยู่นี่ก็คือยังไม่ได้ถักเห็นไหมฮะตรงที่ถักแล้วพี่เมย์ถอดหมดแล้ว นี่นะคะ EP ต่อไปก็จะรีดนะคะพอรีดเสร็จแล้วก็จะเอาขึ้นหุ่นให้ชมค่ะเสื้อตัวนี้ แล้วเราก็มาดูว่า พอถักเสร็จแล้วรีดเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นยังไง ถ้าใครสนใจเสื้อตัวนี้ต้องการเป็นเจ้าของก็แจ้งพี่เมย์ได้เลยทักมาที่ข้อความแฟนเพจหรือที่ไลน์ก็ได้นะคะตัวนี้พี่เมย์ขายค่ะ ขนาดรอบอกที่ถักนะคะ100 เซน เป็นเสื้อขนาดเบอร์ L ค่ะ รอบอกที่ใส่ได้ก็ไล่ไปตั้งแต่38 38 39 40 ไปถึง 41 ใส่ได้ เวลาเราถักก็แล้วแต่เรานะคะ ว่าเราจะโยงไปทางไหน เราจะโยงเก็บอย่างนี้ทั้งหมด หรือว่าค่อยๆเลาะก็ได้ เดี๋ยวมันจะมาเชื่อมกันเอง เวลาถักก็ค่อยๆถัก ค่อยๆเก็บไปตีละช่วงลาย ตะข่ายเวลาถักมันจะถักด้านหลังของโมทีฟนะคะ มันมีหน้าที่ยึดโมทีฟเข้าด้วยกัน แล้วเวลาถักตะข่าย แนะนำให้ถักเป็นหกเหลี่ยม ถ้าโมทีฟเราถักแล้วติดกันแบบนี้ เราจะถักตะข่ายได้ง่าย เราไม่ต้องใช้เข็มหมุดในการยึดตะข่าย แต่ถ้ามันห่างๆ เราจะต้องเอาเข็มหมุดยึด เพราะตัวนี้เราใช้วิธีเอาเข็มหมุดยึดตัวโมทีฟไว้ ตอนถักตะข่ายแทบจะไม่ได้ใช้เข็มหมุดเลยนะคะ ถ้ามันชิดกันแบบนี้นะ เราก็เชื่อมสองอัน นี่ เชื่อมแล้วเราก็ดึง C ผ่าน แล้วเราก็ใช้โซ่โยงลงมา มันชนกันเราก็เชื่อมสองอัน เชื่อม โมทีฟสองชิ้นแล้วดึง C ผ่าน โซ่พี่เมย์ใช้โซ่สองนะคะ ใช้โซ่สอง ลายที่ใช้ถักก็จะมี single crochet double crochet แล้วแต่ช่วงลาย ถ้ามันอยู่ใกล้กันมันก็จะเป็นซิงเกิล ถ้ามันอยู่ไกลกัน มันก็จะโยงด้วย double crochet แล้วก็เวลาที่แทงตัว Motif เราไม่ได้แทงด้านข้างนะคะ เราแทงด้านหลังนะ ย้อนมาด้านนี้ได้ จะโยงนะคะ โยงมานี่ วิธีโยงก็ใช้โซ่ โซ่แล้วก็ดึง C เสื้อไอรีชโครเชต์ตัวนี้รหัส MI009 นะคะ ข้อมูลที่ อยู่ในอัลบั้มของเสื้อ MI009 ก็จะมีตั้งแต่ ถักตัวโมทีฟ นะคะ พี่เมย์พาถักโมทีฟตั้งแต่เริ่ม ไม่ได้สร้างแบบให้ดู ตัวที่สร้างแบบตัวนี้ก็จะมีเขียนแนะนำไว้นะ ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอ เวลาเราทำไอริชโครเชต์นะคะ แบบที่เราสร้างเนี่ย สร้างไว้ครั้งหนึ่งเราสามารถเอาไปถักได้หลายๆตัวเลยนะ สามารถเอาไปดัดแปลงได้ เสื้อตัวนี้ตอนที่ทำคลิปก็จะเริ่มจากการถัก โมทีฟเลย พอถักโมทีฟเสร็จแล้วก็ โมทีฟก็จะเป็นรหัส I นะคะ พอถักโมทีฟเสร็จแล้ว ตอนเริ่มเอามาประกอบเป็นตัวก็จะเริ่ม MI009 EP 1 แล้วตั้งแต่ EP 2 ถึง EP 5 ก็จะเป็นการถักตะข่ายอย่างเดียวเลย แล้วเดี๋ยวตอนที่ถักเสร็จแล้วตอนเป็น EP 6 นะคะ EP หน้า ก็จะเป็น Irish Crochet หลังจากที่ ถักตะข่ายเสร็จเรียบร้อยแล้ว ข้อมูลทั้งหมดเลยที่พูดเนี่ยจะมีเขียนแนะนำไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนะคะ ถ้าคุณดูคลิปนี้นะ ผ่านมือถือ แล้วคุณมองไม่เห็นคำอธิบายใต้คลิปอะค่ะ ให้คุณกดตรงชื่อของคลิปวิดีโอ คำอธิบายจะโชว์ออกมา ตรงนั้นจะมีลิงก์ไปเพื่อไปดูที่เว็บไซต์นะคะ จะลงลิงก์ของอัลบั้มของ เสื้อไอริชโครเชต์ไว้ มันจะมีอัลบั้มของ โมทีฟก็มีนะคะ โมทีฟลายอื่นๆที่พี่เมย์พาถัก เราก็สามารถเอามาแต่งเอามาดัดแปลงได้ ไม่จำเป็นต้องลายเดียวกัน ไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน แล้วแต่ไอเดียเรา ที่ถักให้ดูเนี่ยเพื่อให้เราสามารถถักเองได้นะคะ ไอริชโครเชต์เราก็ถักได้ค่ะ ไม่ยาก เดี๋ยวพี่เมย์จะลองถักเสื้อไอริชโครเชต์เอาแบบพื้นฐานเลยสำหรับคนที่ไม่เคยถักอะค่ะ จะถักสีเดียว แต่ส่วนมากจริงๆแล้วพี่เมย์ชอบถักผสมสี ชอบเล่นสีนะคะ มันสนุกดี ลายของโมทีฟก็แล้วแต่เรานะคะ เราชอบลายไหนเราก็เอามาดัดแปลงผสมผสานกัน ถ้ามันไกลเราก็โยงด้วย double crochet ถ้ามันใกล้ ก็เป็น single crochet อันนี้เป็นกลีบดอกนะ เราก็เชื่อมต่อเพื่อไม่ให้กลีบมันแตกออกจากกัน โมทีฟที่ถักแล้วทำให้เราถักตะข่ายได้สบายนะคะ ก็คือ cotton เส้น20ถ้าเส้น18เราจะแทงยาก เข็มโครเชต์ที่ใช้ถักกับโมทีฟเส้นขนาดเบอร์20พี่เมย์ใช้ 1.5 เข็มโครเชต์ที่ใช้เดินตะข่ายสำหรับ summer เส้นขนาดเบอร์16เข็มโครเชต์ที่เกี่ยวหัวเข็มได้ดีก็คือ 0.95 หรือถ้าไม่ถนัด 0.95 ก็ใช้ 1 มิลก็ได้ 1 มิลก็ถักได้ ที่ใช้อยู่ตรงนี้ที่เห็นนี่ 0.95 EP ต่อไปนะคะ พี่เมย์จะเอาเสื้อตัวนี้ขึ้นหุ่นให้ชมหลังจากที่รีดแล้วค่ะ พบกันคลิปต่อไปนะคะที่ YouTube เมธินีแฮนด์เมด ขอบคุณค่ะ